ไอ้ศูนย์นี่ก็แปลกเนาะ โอ้ย หายหน้าหายตาไปไสเว้ย ตั้งแต่มื้อนั้นก็ เป็นอาทิตย์แล้ว เลาเป็นอิหยังบ่หรือจั่งใด เห็นเราเป็นอิหยังนี่หนิคิดอยากมาก็มา คิดอยากไปก็ไป เออ ตั้งแต่มื้อนั้นแล้วนี่ หายต๋อมเลย นี่บ่น้อคนปานนั้นเว้านักเว้าหนา แต่ก่อนหน้านี้นะเที่ยวเช้าเที่ยวแลง โอ้ยเนาะ พอเราพลาดท่าเสียทีแหน่ผาดเป็นจั่งซี้ ก็ญ้อนเหล้าหั้นล่ะ เว้ามาล่ะ ก็เบิ่งอยู่นะคนนี่นะ อื้อ มานี่ต้องเว้าให้คักคักเด้อนี่ บักเหล็กก็จักไปไส ยามกูจั่งซี้ล่ะ โอ้ตอนนักมึงแนะนำจั่งซั้นจั่งซี้ มันคือกันบ่ผู้ชายนี่มันเป็นแบบนี้เบิดบ่หนิ แต่ว่าก็ สิไปโทษหลานก็บ่ได้ดอก มันก็สิไปรู้จิตใจคนได้จั่งใดเนาะ อืม
เอ้ยเก็บ
เอ้า โอ้ย
เฮ้ย เออเออ
เหล็กให้กูถามมึงดู
ถามยังอีกบัดนี้นี่
อัน ไอ้ศูนย์นั่นแหมไปไสแหม
เอา ข่อยสิฮู้จักว่าข่อยก็ลืมห่อข้าวนำเนาะ
เอ้อ บักกะนี่ก็มาอย่ามาเว้ากวนกูดิกูแฮ่งโมโหอยู่นี่
ห่วยเกิดเป็นมื้อเป็นเว้นมาเนี่ยข่อยก็ย่างแต่น้ำงัวน้ำควายเนาะ
เอาหลายมื้อแล้วดิบักนี่กูบ่เห็นเลาหั่น
เอา
มันเป็นจั่งใดเกาะ
โอ้ตั้งแต่มื้อพุ่นแล้วก็บ่มาเลยบ่
เออ
โอ้ย ตั้งแต่เราปล่อยท่าเด็ดพุ่นน่ะ
อุ้ย ท่าลงท่าเด็ดอิหยังเนาะ
เอา
เห็นหน้าเป็นอิหยังวะเหล็กหึ
เอาข่อยสิไปฮู้นำบ่
จั่งซั้นล่ะมึงหั่นล่ะ
เอา
ยุยงมาให้กูดีนักบักนี่กูว่าเบิ่งกันซะก่อนซะก่อนก็ญ้อนเหล้าหั่นล่ะ
อ๋อ
อืม
โอ้ยนะเกียรติคนข่อยก็ไปฮู้จักว่ารู้หน้ารู้ใจคนปานนั้นก็ข่อยก็เป็นเทวดาทั้งตัว
อืมก็แม่นความมึงอยู่ดอกเหล็ก
เออไผสิไปฮู้เนาะรู้หน้าไม่รู้ใจก็เป็นแบบนี้แหละ
คนมันตั้งชั่วเนาะมึงว่าบ่
เฮ้ย แม่น
ชั่วตั่ว
เอา ว่าจัง
อยู่ดีๆก็มาเฮ็ดกูจั่งซี้บักอันนี้
เอา คิดแล้วเราปัญหายไป
เออ
เฮ้ย เห็นว่าปั่นของเล่นเนาะ
แม่น
เฮ้ย
มึงอย่าให้กูพ้อเด้อ
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
กูก็สิไปหาเลาคือเก่านั่นล่ะ
เฮ้ย
เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะบักอันนี้มันเสียท่าเขาแล้วเดะ
โอ้ย
หรือบ่สิอ่อนบ่เหล็ก
เฮ้ยสิสิอ่อนอีหยังเนาะ
เนาะ
อือ
อืมซื้อว่าให้หมามันกินเนาะว่าบ่
เฮ้ย คือว่าจังซั่นวะ
ว้าย กูก็บ่ได้เต็มใจนี่ดอกบักนี่
บ่เอา
เออ
เราเฮ็ดจังไดบัดนี้
มันนั่งคมกูลงโลด
โว้ย
กูก็สู้แฮงเราบ่ได้เนาะ
มาซั่นเถาะ
เด้อ
บ่อยากสู้หรือสู้บ่ได้
โอ้ยกูสู้บ่ได้บักอันนี้
บ่
เออ
โอ้คักดีเนาะ อื
แต่ว่าเราถอดมาสั้นกูก็ซอยอยู่ดอกว่า
ม ว้าย ว้าย งึดไหล
โอ้จะไปโทษเราฝ่ายเดียวก็บ่ได้ดอกเล็กคันเจ้าของบ่ยอมมึงว่าว่าซั่นอันนี้กูก็เว้าไปตามความเป็นจริง
เอ อดีเด้เนาะที่เราบ่ได้พกกันเราดองยาไปนำเนาะ
เฮ้ย ก็ย้อนพวกเราดองยาแล้วบักนี่จังเป็นจังซั่นหั่น
บ่
เออ
โอ
เอาว่าซั่นก็จุกูรับบ่ทัน
้ บุญเหรอ โอ้คักเนาะ
อุ้ยเว้ามาแล้วอย่าเว้าถึงเราเถอะกูละซีเรียสแม่เล็ก
อืม อืม
เฮ็ดจังไดว่าเราอยู่สวนบ่วะมึงพาหน้าลงไปแน่นะ
โอ้ยเจ้าจะไปหาน้ำโคนนะกีด
เอ้า
มันน้อยนาเขาเจ้าของตัวเจ้าของเป็นมิยิ่งไงโอ้ย
เอากะมันมาเหยียบจมูกเขาแล้วมึงเสกกูอยู่ซื่อๆบ่บักอันนี้
อืม
อย่างน้อยๆกูก็สิไปลกป่ายางกันมาพุ่นล่ะ
เว้ย ป้าเจ้าสิไปลกเบิดบ่สองร้อยต้น
ว้าย เลื่อยก็มีบักอันนี้คันลกบ่ได้กะ
บ่
อืมตัดแม่นถิ่มโลดล่ะ
เว้ย
กูต้องให้มันกรีด มึงสิไปไสก็ไปเด้อสิว่าแม่นนี่สิขึ้นเฮือนฮอดเฮือนผู้ใหญ่บ้านพุ่น
พูดแล้ว คักเนาะ
เถียงก็เถียงกูแหม
เว้ย
แม่นบ่ซั่น มึงเป็นพยานให้กูนี่เด้อ
เฮ้ย บ่อยข่อยมันสิเห็นเนาะ
เอ้ามันจังซี่มึงก็บ่เห็นนำซะน่ะ
เว้ย ข่อยก็ลืมข้านศอกตัวแล้วเนาะ
เอองวดนั้นมึงยังค้านศอกไปบักนี่งวดนี้มึงบ่ได้ค้านบ่
บ่
โอ้ยบัดยามเขาได้เขาเข็มมึงบ่ค้านไปเลยเนาะบักนี่
เว้ย โอ้ไปอู้ยายนี่แม่
มึงเพิ่นว่าบ่เล็ก
ว่าจังได๋
ใกล้สิฮอดวันวาเลนไทน์แล้วเขาเจ้าสิมีความสุข หน้ามันยังสิมาชอกช้ำบ่บักอันนี้
ว้ายอย่าฟ้าวเว้าเถอะเว้ยเกิดเราติดธุรอกธุระอย่าไปหาเว้าหลาย
เออหน้าก็คิดว่าก็อยากได้อันดอกกุหลาบนำเขาจักดอกอยู่ดีบักอันนี้วันวาเลนไทน์อะนะ
อืม โอ้ยนักเกียรติเอ้ยเจ้าก็อายุปูนนี้แล้วนี่เจ้าสิถ่ายอยู่บ่วันที่สิบสี่ สิบสี่กุมภาพันธ์เขาก็ได้
เอ้า มึงคือว่าจังซั่นบักอันนี้
ไว้ พุ่น ถามวันที่สิบสองสิงหาคมเที่ยเดียวพุ่นน่ะรถ
เออ เอ้ามึงเว้าอยู่นี่มึงว่ากูเฒ่ามึงว่ากูเป็นแม่คนหรือบ่ได้บอกอันนี้
กูบ่ได้เว้าเด้อเจ้าเว้าเองเด้
โอ้ยเห็นว่าเฒ่าหั่น หน้าก็มีหัวจิตหัวใจคือเขาอยู่เด้อบักอันนี้
บ่
ว้าย
อืม
อกหักซ้ำเฒ่าก็มีดีบักนี่กูว่าแล้ว มีสังหรณ์ตาพริบๆอยู่
บ่
อุ้ยเบิ่งเราเป็นลูกแลกลอกแลกจังไหนบุ
อืม
ก็ย้อนมึงละนางเกดเสียบัดสั่นอุ้ยบ่มาแล้วกูก็สูน
อืมเจ้าก็บ่ปล่อยท่าเด็ดเด้อซั่นน่ะ
โอ้ย ตั้งแต่บ่ทันได้ท่าเดี๋ยวมันก็ถิ่มกูแล้วบักอันนี้
เว้ย
คือท่าเด็ดมันสิบ่แล่นตั้งแต่สองบาทแรกคุณบอก
โอ้ยเว้าไปอันนี้ก็ได้
เว้ามาล่ะ อันการมีลูกมีผัวก็สิแม่นมันยากเนาะ
แม่นอยู่ดอกนะเกียรติ
เออเว้าแล้วหน้าก็จักสิเอาไปหยังเนาะเหล็กมึงว่าบ่ผัวนี่
ว่าจังซั่นล่ะ
อืม เป็นจังคือเขาเจ้าคือจัง มีลูกมีผัวงื้อ น่าถามมึงแน่เหล็ก
โอ้ฟังเด้อนะเกียรติเด้อ
ว่า
การเอาลูกเอาผัวนี่ มันส่ำยาเสพติดชนิดหนึ่งผู้ใด
เอ้า จังไหนคือว่ายาเสพติดบักนี่
ห่วย ผัวนี่ มันมีสารกล่อมประสาท
อืม
หลอนประสาท
อืม
แล้วก็เสียให้เจ้าเป็นประสาทในเวลาเดียวกัน
เอ้ย โอ้ย ก็ว่าอันหลังล่ะสิคือเป็นประสาทล่ะเดี๋ยวนี้กูหัน
เอ้ย ขนาดบ่ทันได้ไปทางการนี่เนาะ
เออ
เว้ย
โอ้ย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 กูว่าแม่นอยู่ดอกเล็กความแม่นความมึงก็คักบักอันนี้
อืม
แค่บ่ทันได้ใดนี่นี่นี่
อืม
กูก็คิดไปถึงฮอดพุ่นแล้วบักอันนี้เอ้ย
ว่าใช่ล่ะ
โอ้ยฮอดเขาทิ่มเขาปาไปแล้วมึงเบิ่งเอาโลด
อืม
มันแม่นความพี่อ้ายจงบอกอีหลีนี่นี่เล็ก
ได้จังได
เอ้า นาเกต
อืม
ข่อยห้ามเจ้าเลยนะว่าอย่าไปคบบักศูนย์
อืม
จังได๋ว่าซั่นพี่อ้ายเต้าหู้บ่ตะกี้นั่น มันดึงดาว
อืม
น่าละเถียงพี่อ้ายแหม่เล็ก
เออ
เถียงหยังตีนึกว่ามันดึงดาวแบบอันดาวอยู่เทิงฟ้าพุ่น
เออ
ที่ไหนได้ มันเมากาวบักนี่
เออ
มันไปปั่นจังซี่หมุนหล่อนหล่อนหล่อนโอ้ย มันซัวตัวน่ะเกตมันเกเรแล้วว่ะ สิแม่นความพี่อ้ายว่าที่น้องว่าบ่
มึงเงิดหลาย เออ
โอ้ยเฮ็ดจังได๋บัดนี้เล็ก
วาสนาข่อยนี่เว้าซื่อโลด
ว่า
ข้อยก็สิดีแต่ของข้อยของคนบ่ได้เห็นดอก
เอ้า มึงคือว่าจังซั่นบักอันนี้
ข้อยจะเป็นประสาทคือเจ้า
อุ้ย โอ้ยนางเกียบมันก็บ่เป็นปานนั้นดอกเล็ก
โอ้ยเจ้าอย่าฟ้าวเว้าว่าผู้ใดเป็นจังซั่นผู้นี้เป็นจังซี้
เอาคันเว้าถึงนางเกียบแล้วน่าสิเว้าหนึ่งฟังเด้อ
ว่า
อันหล่อนเว้ามื้อนั้นน่ะอุ้ยตะหมอบตอบขาย่าจังซั่นย่าจังซี่
อืม
ฮักไอ้เหล็กหลาย
อืม ฮึ
สะตัวเพิ่นว่านั่น
บ่
ถามน่ะจงเบิ่งเด้อบ่ถามน่ะกูดเบิ่งเด้อ บ่เชื่อหน้านั่นน่ะ
บ่
เออ
อืม
เอาเอาเอาเหล็กให้น้าถามแหน่
ว่า
อันมึงได้ต่อยเขาไป
ว้า อย่างสูงสุดอันได้ส่วนคิงหั่นล่ะ
บ่
อืมงั้นนั่งใกล้
อุ้ยมีแห้งบ่บักล่ะ
เอ้ย ขนคิงลุกย้อยอยู่เด้ล่ะ
บ่
อือ
อู้แต่ว่าหน้านี่เนาะ
เป็นไง
อุ้ยพ่อใหญ่ศูนย์โคมลงนี่อุ้ย ปานผู้สาวซ้ำหน่อยบักกะนี่
เอ้ย แตกสาวเลยว่าเถอะ
เออเพียเพียเลยมึงคือบังเอาโลด
เอ้ย สิบสี่ครั้ง
ว้าย
เอ้ยอือ
กูขนลุกเบิด
เดี๋ยวมันบอกอีหยังเว้ย
เหม็นเหล้าบักฮะ
เอ้า
กูขนลุกหันกูเหม็นเหล้า
แม่นบ่
เออ มึงเก่าบ่แม่นว่าสิมาอั่นสยิวสยาวดิกูเหม็นเหล้า
ว่าซะเถอะ
เออ
คักหลายเนาะ
แม่นบ่ซั่น
อืม
เมาจนว่าซั่น แต่ว่ากูก็สู้แฮงเราบ่ได้ว่าเล็ก
บ่
อื้อ
บ่แม่น
แฮงมันมาแต่ไสวะแต่จ่อยน้อยๆหั่นน่ะ
อืม บ่แม่นสิบ่อยากสู้แฮงหรืออยากบ่อยากสู้แฮงบ่เนาะ
โอ้ยเห็นว่าเฮาก็มีศักดิ์ศรีอยู่บักอันนี้
บ่
เออ
เอ้ย คือบ่ฮ้องให้คนซอยซั่น
แต่ว่า เอ้าสิว่าจังไดเนาะเอาผ้าล่อผ้ามาปิดปากกูแหม
โว้ย
ผ้าปิดปากตัวผ้ามันปลิวมากูก็ปากบ่ออกเนาะบักอันนี้เออ
บ่ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย
ตามเลยตัว
เว้ย
ว่าแต่เล็ก
อืม
มึงพาหน้าไปในเถาะ
ไปไส
ไปตามเล่าหั่นแหม
โอ้ย เจ้าจะหาไปนี่นะเกียรติเสียศักดิ์ศรี
ซั่นน่ะมึงไปเบิ่งให้น้าแหน่เด้อ
ให้ข้อยไปเบิ่งให้บ่
เออไปเบิ่งให้น้าแหน่ว่า มันเป็นจั่งใด
อืม
มันเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้
ว่าซั่นเถาะ
อือ เฮาก็ลูกมีพ่อมีแม่อยู่อย่างน้อยๆหั่น ป้าจงก็ฮู้แล้วแม่มึงก็รับรู้แล้วบักอันนี้
บ่
แม่น
โอ้พ่อใหญ่ศูนย์คือเป็นคนจั่งซี้วะ
ป้ากูดอีก พี่อ้ายจงอีกตายเลยน่ะนั่นน่ะ
อืม อืม
ย้อนมึงหั่นล่ะ
เอาอีกแล้วโยนมาหาหลานอีกแล้ว
ดีจังซั่นดีจังซี้อุ๊ยกูละหลงคารมเลาแหมอันเล็ก
ว่าซั่นเถาะ
อืมโอ้ย กูละมา ทุกข์มกทุกข์ใจอยู่นี่ล่ะเอ่อคนอิหยังมาเป็นจั่งซี้
บ่ อืม
เป็นอาทิตย์แล้วมึงบ่เห็นบ่บักนี่บ่กำกายมาเลย
เออแม่นนี่เนาะ
โว้ยมึงไปเลี้ยงควายงูเลี้ยงงัวมึงเห็นอยู่บ่ซั่นน่ะ
อืมบ่หยังแต่แสงไฟอยู่ป่ายางเราแต่เก่าเห็นมีแมบมีแมบบ่เห็นรถไฟเนาะ
นั่น แม่บ่แม่นหนีหรอบ่เล็ก
จังว่านี่แล้ว
จอไข่แดงกูแล้วว่ามันหนีหรอบ่บักนี่
เฮ้ย
กูสิบ่ได้ไปตัดยางมันอีหลีบ่เล็ก
เฮ้ย
หึเว้ามากูคือศูนย์เด้เหรอ
นี่อย่าฟ้าวเว้าไปจั่งซั้น ข้อยนี่สงสัยมากกว่าเดะบ่เห็นไฟเราอยู่อั่นป่ายางบ่แม่นเราเป็นอิหยังไปบ่
หึ
ข้อยก็บ่ทันได้ส่องเบิ่งเลาอยู่เถียงจักเทื่อเดะ
เออ เออ หรือว่าแม่นเลาอั่น แข็งแกแด่เด้อ
เว้ย จักแหล้วตั้งแต่มื้อบุญมาก็ว่านักเกียรติมีคนซอยแล้วก็บางคนตั้งอีด่างอีด่างมันก็ท้องเนาะ
หึ เออเว้าแล้วก็ จักเลาเป็นจั่งใดมาจั่งใดมึงไปถามมึงไปเบิ่งแหน่เด้อเล็กเด้อ
หือ
ลงไปเบิ่งแหน่
บ่
เออ
โอ้ข้อยก็แปลกใจเดะเป็นอาทิตย์แล้วเดะ
เออแม่น
ข้อยบ่ได้ปิกนำเลาโดนแล้วเดะ
นั่น ปกติเราต้องถือมาหาแม่นบ่บังน้อยเนี่ย
เออ ข้อยตะกี้ข้อยเฮ็ดเวียกใส่เจ้าก็ไปเฮ็ด กรีดยางเห็นไฟเราแมบๆแมบๆเนี่ยข้อยก็ย่างเข้าไปหาซั่นเลาโลดเนาะ
เออแต่มื้อนั้นก็หายต่อมเลยที่เล็ก
บ่
แม่น
อืม
หน้าก็ค่องทางลองลองอยู่
อืม
ขึ้นแล้วก็ขึ้นสองก็แล้วขึ้นสามก็แล้ว
เออ เออ
ยามเว้นก็แล้วโอ้ย
เออ
เออมึงอย่าลืมเด้อเล็กเด้อ
ว่าจั่งใด
ลงไปเบิ่งให้น้าเนี่ย
บ่
อืมไปเบิ่งแหน่บางเทื่อเราเป็นอีหยังอีหลีคันว่ามันสิทิ่มก็ให้มันฮู้นะมึงว่าว่าซั่น
บ่ เออแม่นเดะเนาะ
เออ น้าก็สิได้ตัดบัวบ่ต้องมีเยื่อใยแมงเลยมึงว่าบ่
เว้ย
ตัดแม่ต้นยางพร้อมบ่มากูละศูนย์บักนี่มึงอย่าลืมเด้อที่น้าบอกเด้อ เฮ้ย
อิหยังวะ ปล่อยเป็นภาระกูอยู่ผู้เดียวบัดนี้ จังซี่ล่ะ จำไว้เด้อพี่น้องเอ้ย อยากให้ผู้ใดเอาลูกอยากให้ผู้ใดเอาผัวเอาเมียนี่อย่าไปแนะนำให้กันเด้อเกิดมาจังซี่ล่ะมันยากมาโทษเฮาอีก จักเดียวเลย โอ้ยปวดหัวปวดสมองเรื่องครอบเรื่องครัวนี่โอ้ยเมื่อยนำเด้นี่ล่ะกูบ่อยากได้เอาลูกเมียก็เห็นเป็นจังซี่ล่ะงึดหลาย เป็นไดเนาะเนาะ
เป็นจั่งใดน้อไอ้ศูนย์นี่เนาะ อย่าว่าเด้ออย่าว่าเลาถิ้มเลาปะเราอีหลีเด้อ เกาะไข่แดงกูแล้วน่ะบ่แม่นว่า หีเปิดอาลาดเมือบ้านเก่ามึงละตาดิ สิอยู่จั่งใดน้อ อายคนก็อายคนพี่น้องก็รับรู้เบิดแล้วโอ้ยเลาคือเฮ็ดจั่งซี้วะ อื้อเลาบ่คิดว่าเราสิเป็นจั่งใด บ่ห่วงบ่ใยกันเลยเป็นอาทิตย์แล้ว โอ้ยเนาะ อืม บัดนี้เอื้อยสิไปตอบเอื้อยจั่งใดคันแม่นเลาไปอีหลีนี่สิเว้ากับเอื้อยว่าจั่งใด พี่อ้ายก็แฮ่งสิสมน้ำหน้าอีกบัดทีนี้ข้อยบอกแล้วนะเกดข้อยบอกแล้วว่ามันเป็นคนบ่ดี สำคัญนี่พี่อ้ายคักเดะ ยังเว้าแต่เว้าเย้ยเราคือหยังนี่ บอกแล้วว่ามันเป็นแบบนี้เจ้าก็บ่ฟังข้อย เฮ้ย เว้าแล้วมันก็สมสมคือหยังพี่อ้ายเว้าอีหลีเนาะ พี่อ้ายจงซิแม่นเลารู้คักเว้ย อืม แต่ว่า เหล็กมันก็คงสิลงไปให้เราอยู่ดอกติบอกสั่งความมันไปนี่ โอ้ยเนาะจิตใจคนเรานี่เด้อบ่แน่นอนอย่าไปฟ้าวไปว่าเขาฮักจริงเด้อ อิหยังปากบอกเราฮักฮักฮักจั่งซั้นฮักจั่งซี้ สิมาเลี้ยงเกียเราแบบนั้นแบบนี้โอ้ยพอได้เจาะเราแล้วเบิ่งดูฮอดบ่หันมาเบิ่งฮอด ทางจักหน่อยอืมซะมาสูนให้คนแรงแท้อย่าให้กูพ้อเด้อ กูสิเอามันลาบคาบเบิ่งดู ปะโธ่เห็นเราปานของเล่นบ่มีหัวจิตหัวใจ งึดคนหลาย เอ้ยเป็นจั่งใดน้อบักเล็กนี่น้อ เราก็สิท่าฟังข่าวนำมันจั่งซี้บ่ ท่าเบิ่งนี่ล่ะเนาะว่ามันสิได้เรื่องว่าจั่งใด